สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะคุณโต้ง
บ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับ นี่คือรายการ Give Me Five Podcast นะครับ Podcast ดีๆ ที่จะพาทุกท่านไปเรียนรู้เรื่องราวที่น่าสนใจในปี สองพันยี่สิบห้า นะ ตลอดทั้งปีเลยนะครับว่าเราจะมีทักษะมีอะไรมาเตรียมให้กับคนวัยทำงานทั้งที่ทำมานานแล้วนะครับผมทำมาสักระยะหนึ่งหรือเป็นน้องๆ first jobber น้องๆ Gen Z นั่นเองนะครับผม วันนี้เราจะมาคุยกันว่าเราจะก้าวต่อไปอย่างมีพลังได้อย่างไร เพราะตั้งแต่ต้นปีเนี่ยครับอาจารย์เราก็ได้ set goal ไว้แล้วเนาะอ่า
อืม
New Year Resolution ได้ปล่อยอดีตที่ผิดพลาดลอยทิ้งน้ำไปแล้วนะครับผม
อืม
แล้วเราก็ได้
ทักษะอืม
เตรียมทักษะต่างๆมากมาย
อืม
หรือ
เติมองค์ความรู้ใหม่
เติมความรู้ เติมทุกอย่างพร้อมแล้ว เครื่องยนต์รถสตาร์ทน้ำมันเต็มถัง
ๆอืม
เราจะ ออกเดินทางอย่างไรก้าวต่อไปให้มีพลังอาจารย์มีแง่มุมไหนมานำเสนอพวกเราก่อนไหมครับผม
ค่ะ พอเราพร้อมแล้วอาจารย์ว่าเราจะมีความมั่นใจค่ะ
ครับ
พอเรามั่นใจว่าเออเรามีองค์ความรู้ เรารู้เรื่องนั้นเรื่องนี้ เราเชี่ยวชาญเรื่องนั้นเรื่องนี้ เรามีทักษะที่เราจำเป็นละ
ครับ
อาจารย์ว่าเราน่าจะเดินไปด้วยความมั่นใจได้
อืม
แล้วทำให้เราต้องระมัดระวังด้วยนะเออต้องทำให้เราว่าเฮ้ยเราไม่ผิดพลาด เราไม่ประมาท เราไม่เลินเล่อ เราไม่เผลอค่ะ แล้วมันจะไปตอบย้อนไปตรงที่ อี พี แรกของปีนี้เนาะที่เราบอกว่าเฮ้ยเราตั้ง
ครับผม
New Year Resolution เราอยากจะทำอะไร
อืม
มโนปณิธานของเราเป้าหมายของเรา เราจะได้ทำให้สำเร็จ แล้วใน หก อี พี ที่เราค่อนข้างจะรวมอยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยเพราะเราอยากให้ทุกคนเหมือนกับมัดรวมแล้วก็สติ๊กอยู่กับตรงเนี้ย
อืม
แล้วตอนนั้นนับจากวีคนี้วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า เนี่ย เราจะได้ก้าวเดินไปอย่างมั่นใจและมีพลัง นี่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นอาจารย์อยากขอแชร์ตัวอย่างนิดนึงกันละกัน ตอนนี้ขออนุญาตเอ่ยชื่อเลยเลยนะ เพราะว่าท่านเป็นผู้นำผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จค่ะ
ได้เลยครับ ครับผม
ก็ ซี อี โอ ของ K-Bank ค่ะ
K-Bank อาครับผม
อ่า เป็นผู้หญิงคนแรกและเป็นคนนอกตระกูลล่ำซำด้วยค่ะ
อืมครับผม
คุณขัตติยาหรือว่าคุณเปิ้ล
ครับ
นะคะ ต้องยอมรับว่าเป็นผู้นำหญิงที่เก่งแล้วก็แกร่ง
อืม
มากนะคะ นี่มันเชื่อมโยงยังไงคะ เชื่อมโยงกับ สอง อี พี ที่แล้ว
ครับ
ท่านน่ะได้เติมเต็มทั้งความรู้ของตัวเอง แล้วก็พัฒนาทักษะ เพราะว่าตอนที่ท่านเรียนจบใหม่ๆนะคะ คุณเปิ้ลเนี่ยก็ทำงานอยู่ที่ K-Bank
ครับ
แต่คุณพ่อก็วางแผนได้ดีมากเลยนะอ่ะเดี๋ยวลูกต้องเรียนต่อนะ เรียน เอ็ม บี เอ แล้วมีมีทุนของธนาคารกสิกร
ครับผม
ให้ไปที่เอ่อเรียนต่อที่ประเทศอเมริกา
ครับ
เนาะท่านก็มี background ทางด้านการตลาดการเงินเนี่ยพอกลับมา อย่างที่บอกอย่างจริงตรงนี้เหมือนเป็นข้อคิดที่ดีสำหรับน้องใหม่เหมือนกันเนาะคือพอท่านกลับมาเนี่ยปรากฏว่าโดน assign ให้ทำงานแบบทางด้านต้องทำขายอะพอดีมันมีแผ่นเสียง
อืม
เอ่อเกี่ยวกับทางด้านเอ่อครบรอบวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะเขาพูดภาษาง่ายๆเนาะ
ครับผม อืม
ของถ้าจำไม่ผิดเหมือนกับรัชกาลที่เก้าค่ะ
ครับ
ท่านก็แบบไม่เคยขายของเลยต้องมาขายแผ่นซีดีนู่นนี่นั่นแบบเหมือนเป็นรายงานการกุศลน่ะ
<chuckles> อืมครับ
ช่วยองค์กร
ครับ
แต่ก็ทำนะคะ คือท่านจะมองว่า อ่ะ หัวหน้างานหรือผู้ใหญ่มอบหมายงานอะไรมาทำ
อืม
ปรากฏว่าท่านเป็นลูกหม้อของ K-Bank เลยนะคะอยู่มา
อืม
สามสิบ ปีจนได้รับการโปรโมทเป็น ซี อี โอ หญิง
ครับ
แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ท่านน่ะก้าวเดินต่อไปด้วยความมั่นใจและมีพลัง เพราะว่าท่านได้สั่งสมประสบการณ์ตลอดที่อยู่ K-Bank
อื
ท่านบอกท่านโดนย้ายไปทุกแผนกเลยค่ะ
ม
เนี่ยนี่คือการเรียนรู้ไงคะ
<chuckles>
อ่า แล้วก็ทักษะด้วยเนาะ ได้ต้องเดียวกับคน แล้วก็ โอ้โห ทุกแผนกใน K-Bank อยู่มาหมดแล้วค่ะคุณโต้ง
ครับผม
ท่านก็ได้รู้งานทุกส่วนงานเลย พอขึ้นมาเป็นผู้บริหารระดับสูงอย่างเงี้ย เราก็จะทำงานได้ง่าย นึกออกไหมคะ ง่าย ง่ายคือในองค์ความรู้เราก็แน่นละ อ่า สา งานสาขาเป็นอย่างนี้ งานของ อ่า ภาคธุรกิจเป็นอย่างนี้
ครับ
อ่า ของฝ่ายนี้ กองนี้ อะไรเงี้ย หน่วยงานต่างๆเป็นยังไง รู้หมดเลย แผนกไหนเป็นยังไง ใช่ไหมคะ พอได้ความรู้ตรงนี้ อีกอันที่ท่านได้จากการที่ท่านได้ rotate งานเนาะถ้าภาษา
ครับ
เอช อาร์ จะเรียกว่า job rotation
Job rotation
ใช่ ท่านก็ได้ rotate แต่ว่าต้องยอมรับว่าท่านเป็นคนที่ไม่ได้มีข้อแม้เงื่อนไข
อืม
หัวหน้าส่งไปกันก็ทำ แล้วก็พิสูจน์ตัวเอง
ครับ
ทำให้ดีที่สุด อะไรชอบไม่ชอบ เราก็รู้กับตัวเอง แล้วเราจะรู้ว่าเราทำได้ไม่ได้
อืม ครับ
แต่รู้ไหมคะ พอท่านขึ้นมาเป็น ซี อี โอ เนี่ย ท่านบอกว่ามีอยู่สองแผนกที่ท่านคิดว่าท่านไม่สามารถเป็นผู้นำผู้บริหารที่ดีของสองแผนกนี้ได้
โอ้ นั่นคือแผนกอะไรนะชักอยากรู้แล้วครับอาจารย์
เออ ใครอยากทายลองพิมพ์เล่นมาได้นะคะใน YouTube ในคอมเมนต์นะคะ
อานะครับ
เพราะว่ามันเป็นสองศาสตร์สองสาขาที่คุณต้องรู้ลึก เอ่อ รู้ลึกแล้วก็รู้จริง
นั่นก็คือแผนก
ธนาคาร ไอ ที กับกฎหมายค่ะ
โอ
อ๋อ จริงไหม้คะ
กฎหมายนี่น่าจะ
อืม ต้องชัดเลยใช่
ชัดเจนแต่กำลังนึกว่าไอที กำลังนึกภาพตามว่า
โอ้
แสดงว่าท่าน ท่านรู้ลึกรู้จริง หมายถึงว่าท่านอยู่มา สามสิบ ปี
อืม แต่ แต่สองแผนกเนี่ยท่านบอกว่าถ้าเกิดให้ท่านมาเป็นหัวหน้าแล้วอยู่นานๆแล้วนะ
อืม อืม
ท่านคงไม่ได้ แค่เข้าไปเรียนรู้ระบบ แล้วก็พอมองภาพกว้างๆได้
อืม ครับผม
แต่ให้ไปรู้ลึกกับสองแผนกเนี่ยไม่ได้
ครับ
เพราะว่าอะไรคะ คุณต้องเชี่ยวชาญจริงๆ
อืม
ภาษาของ coding ภาษาของโปรแกรมเมอร์ คุณโต้งก็รู้นะเวลาเราดีลกับ
ครับผม
ไอ ทีมนุษย์
ใช่ๆ ๆ
แต่แอบแซวนะคะ เขาบอกว่าคำว่า ไอ ที เป็นคำที่ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์
อืม ใครติดปัญหาอะไรมาพอ ไอ ที มาไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไร ใช่ครับ พอแผนกไอทีเดินมาที่โต๊ะคอมเรา เราจะ คอมเราจะ
เออเนาะ ทำงานได้เลยเนาะ
ทำงานได้ปกติเลย
บางทีเขาไม่สัมผัสเลยนะ ไม่ได้จับเครื่องเลย
ใช่ๆ
ไม่ได้แก้เลย
แต่ว่า ซี อี โอ ท่านนี้บอกว่าไอทีนี่
อืม
ยาก ยาก
ยากกฎหมายก็ยาก
ยาก กฎหมายก็ยากอยู่แล้วครับ
เพราะกฎหมายคุณต้องรู้ทุกมาตรา คุณต้องรู้อะไรนู่นนี่นั่น
ครับ
แต่ให้ท่านไปทำไปอยู่ ท่านทำได้นะ
อืม
แต่จะให้เชี่ยวจริงๆเนี่ย ท่านก็ต้องยอมรับ เห็นไหมคะ ท่านจะเห็นว่าความรู้ของเราหรือ skill ของเราที่เรามี บางอย่างมันก็มีข้อจำกัดเหมือนกัน
ครับผม
หรือถ้าเกิดบางคนบางทีอาจจะเป็นเหมือนแม็กไกเวอร์เนาะ หรือว่าเก่งมากเนี่ยเออเรียนรู้ได้ทุกอย่างเป็น
อืมทำได้หมดเลยครับ
handyman อย่างเงี้ย
ครับ
นะ ไม่ว่าจะเป็นช่างหรือเป็นศาสตร์ เป็นศิลป์ เป็นวิทย์
อืม
เป็นคณิต เอ่อ หรือศิลปะหรือภาษาได้หมดนะแต่อย่างไรก็ตามนะ
ครับ
ตรงนี้ก็ต้องขอบอกว่า พอท่านได้อยู่ทุกแผนกแล้ว พอท่านขึ้นมาเป็นผู้บริหารน่ะ ท่านทำได้เลย
อืม
แต่อย่างน้อยนะคะ ความมั่นใจ คือจริงๆแล้วท่านบอกเป็นของขวัญวันเกิดตอนที่ท่านอายุ ห้าสิบสี่ ปี
ครับ
ทางบอร์ดบริหารน่ะยื่นข้อเสนอตรงนี้ให้ ให้ท่านเป็น
อืม
ซี อี โอ แล้วให้เวลาตัดสินใจด้วยค่ะ แล้วก็บอกล่วงหน้าประมาณ
อืม
หก เดือนให้เตรียมตัวเนาะองค์กรใหญ่ต้องมีการวางแผนค่ะ
โอ้ โห โดนในทุกๆ อี พี ที่เราพูดมาเลยนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงมีการตั้งสตินะอาจารย์นะในการนี้
<laughs> เออ ค่ะใช่แต่ว่า
โอ้แล้วท่านมีกำลังใจยังไงในการ
อ่า
ทำหน้าที่ ซี อี โอ ของท่านตรงนี้ครับเนี่ย
คำถามนี้ดีมาก
ครับ
ถ้าจำได้มี อี พี หนึ่งที่เราพูดว่าการมีกัลยาณมิตร
อ๋อ good friend good friend
เพื่อน ใช่เพื่อนผู้แนะประโยชน์ ท่านไปปรึกษาผู้ใหญ่เลย หลายท่านมาก ที่ท่านเคารพนับถือและไว้ใจ
ครับ
แล้วก็เก่งมากประสบความสำเร็จในชีวิต
อื ม
เห็นไหมคะเข้าหาผู้ใหญ่ค่ะ
ครับ
ไปถามท่านด้วยความนอบน้อมเลย ให้คำชี้แนะได้ไหม
อืม
ท่านจะต้องทำยังไง ถ้าเกิดท่านจะต้องรับตำแหน่ง ซี อี โอ
ครับ
ปรากฏมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งบอกว่า อ๋อ ลองดูตัวอย่างเลย ผู้นำคนไหนที่อยู่ในดวงใจของเรา
โอ
ที่เราช้อบที่เราแบบ
ครับ
เออ การทำงานของท่านสไตล์ท่าน
อืม
เราเคารพนับถือยกย่อง ไปศึกษาวิธีการทำงานของท่านเลย
อืม
จะเป็นหนังสือหรือไปพบเป็นแบบ in person ไปเข้าหาขอคำแนะนำ
ครับ อืม ครับ
ปรากฏเนี่ยตลอด หก เดือนก่อนที่ท่านรับตำแหน่ง ท่านเข้าหาผู้ใหญ่ตลอด
อืม
ขอคำแนะนำนู่นนี่นั่น
อืม
เข้ามานี่คือองค์ความรู้แล้วเนาะ
ครับ
เดี๋ยวท่านต้องมาทำภาค skill ค่ะ ภาคปฏิบัติ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามคำแนะนำของผู้ใหญ่แต่ละท่านนั้น ก็จะเป็นอะไรในมุมของท่านในบริบทที่ท่านเคยทำมา
ครับ ครับ
ทุกคนสามารถเอามายำได้นะคะ
อืม
เอามาย่อยได้
อืม
และที่สำคัญคัดเลือกสูตรที่เหมาะสมสำหรับตัวเรา
ครับผม
กับบริบทขององค์กรที่เราทำ
ว้าว
เนี่ยตรงนี้ที่ทำให้ท่านก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นใจแล้วก็มีพลัง
อืม
และที่สำคัญคือถ้าท่านต่อไปแล้วยังมีปัญหา ท่านสามารถกลับไปขอคำแนะนำกับผู้ใหญ่เหล่านี้ได้
ครับผม
นะคะ มี backup ที่ดีเห็นไหมคะ
อืม
การที่เราจะเติบโตขึ้นไปนะคะ ไม่ใช่เพราะเราคนเดียวเนาะที่เราเก่ง แต่เราต้องมีกัลยาณมิตร มีผู้ใหญ่ที่ดีที่เคารพนับถือ มีผู้ที่คอยชี้แนะ
อืม
แล้วที่สำคัญไม่ได้ว่าแค่คอยชมเราอย่างเดียวนะ
ครับ ครับ
คนที่คอยให้คำแนะนำคอยติหรือว่าเราพลาดตรงนั้น
คอยสะท้อนให้เราเห็นด้วยว่า
เออแต่ตรงนี้ดีมาก
ครับ
feedback กับเราน่ะ
ครับ
ว่าเอ้ยที่คุณคิดอย่างนี้ คุณตัดสินใจอย่างนี้ คุณพูดอย่างนี้ เออ คุณน่าจะปรับตรงนี้ได้อีกนะ
อืม
บางทีทำไมผู้บริหารถึงต้องมีโค้ชไง
ครับผม
เนี่ยงั้นทุกคนนะคะ สามารถก้าวเดินต่อไปอย่างมีพลังได้ แต่ว่าต้องมีกัลยาณมิตร
ว้าว ตรงนี้เป็นมุมมองที่แปลกตาไปเลยนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า ตอนแรกผมนึกว่า episode นี้เนี่ยจะมาพูดถึงต้องมี wording เพราะๆตื่นมาตะโกนในกระจกอะไรอย่างเงี้ยนะอาจารย์นะ
เออ
ปรากฏว่าหักมุมไปเลยว่ากลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วก็พิจารณาทบทวน
อืม
และที่สำคัญที่เราอาจจะมองมองข้ามไปเนาะ ก็คือกัลยาณมิตรหรือ good friends คิดง่ายๆ good friend ซึ่งกัลยาณมิตรมีอยู่รอบตัวเราเลยเนาะ
อืม
แล้วก็รวมถึงกัลยาณมิตรที่เราเลือกแล้วนะครับ ว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ หรือแม้แต่กระทั่งกัลยาณมิตรที่แบบได้มาฟรีๆตั้งแต่ตอนเกิดเลย นั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่ของเราเนาะโอ้
ใช่ ค่ะ
ดีจังเลยครับใน episode นี้
อืม ตอนนี้อาจารย์อยากเพิ่มอีกมุมหนึ่งอีกนิดนึงคุณโต้ง คือว่าตะกี้เราพูดว่ากัลยาณมิตรคือเพื่อนที่ดีนะคะ สำหรับอย่างมุมอาจารย์เองอาจารย์ก็เพิ่มอีกนิดนึงตรงที่ว่าจริงๆแล้วบางทีเราทำงานเนาะเราก็กระทบกระทั่งกับคนนู้นคนนี้มีปัญหามีความขัดแย้งทำให้พลังใจเราหมดนะ
ครับ ครับ
เราก็ท้อแท้เราก็เหนื่อยแล้วเราก็เบื่อบางทีไม่อยากทำงานเลย
ครับผม
ไม่อยากไปองค์กรด้วยซ้ำเราแบบเบื่อไม่อยากเจอหน้าพี่คนนี้หัวหน้างานคนนี้
อืม
อีกมุมนึงที่อาจารย์พลิกมุมก็คือว่าเอ้ยจริงๆแล้วเขาก็เป็นตัวอย่างให้เราได้นะ
ใช่แล้ว
แต่เราจะบอกตัวเองว่าเราไม่ทำแบบนี้
อืม
เราไม่อยากเป็นคนแบบนี้เพราะเรารู้สึกว่ามันไม่ดีแล้วน้องจะไม่ชอบเพื่อนร่วมงานจะไม่ชอบ
ครับ ครับ
มันก็ทำให้เราได้พลังอีกมุมหนึ่งเหมือนกัน
อืม
เนาะพลิกมุมฉะนั้นเราจะมองว่าทุกคนที่รอบตัวเราน่ะสามารถเป็นตัวอย่างให้เราได้ทั้งนั้น
อืม
เป็นตัวอย่างที่เราจะเลือกเดินทำตามกับเป็นตัวอย่างที่เราเลือกขอว่าไม่ปฏิบัติดีกว่าเพราะเรารู้สึกเราไม่โอเคหรือเราทำแล้วไม่สบายใจหรือทำให้คนอื่นไม่สบายใจ
ครับผม
เราจะไม่เป็น toxic people ในองค์กร
โว้ว
หรือว่าในครอบครัว
และเราไม่เป็น Toxic People เพิ่มในโลกใบนี้ด้วยนะครับผม น่าสนใจมากเลยครับอาจารย์ครับ ท่านผู้ฟังล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง พิมพ์คอมเมนต์กันมาใต้คอมเมนต์ใน Channel YouTube ได้นะครับ
อืม
ใน episode นี้เราพูดถึงว่าเราจะก้าวไปข้างหน้าอย่างมีพลังใจ มีความหวังได้อย่างไร
อืม
แล้วก็สะท้อนให้เห็นในหลากหลายแง่มุม หรือในแง่มุมที่คุณผู้ฟังเคยรู้มาก่อนอยู่แล้วเนาะ ก็มีการ self talk กับตัวเองมีการ
อืม
เอ่อ มองโลกอย่าง
อืม
เป็นไปตามความเป็นจริง ทั้งแง่บวกและแง่ลบ แล้วก็ให้กำลังใจตัวเอง แต่ที่ โอ้ Amazing ในวันนี้คือเรื่องของกัลยาณมิตร และที่สำคัญลิงก์ไปกับเรื่องราวของการเรียนรู้ เราสามารถเรียนรู้ได้จากทุกคนทั้งที่เราชอบ และเราอาจจะชอบน้อยหรือไม่ชอบเนาะ เราไม่ชอบก็ไปเรียนรู้ได้ว่า อ๋อ เราเรียนรู้ว่าเราจะไม่ทำแบบคนคนนี้นะ โอ้ แล้วจะทำให้เรามีพลังใจที่จะ
อืม
ทำในสิ่งที่เราตั้งใจไว้
ค่ะเพราะว่าที่อาจารย์ไปฟังของ
อย่างมีพลังโอ้
เอช อาร์ Forum เนาะ
ครับ
ก็ผู้บริหารแต่ละท่านจะมาบอกว่าไงรู้ไหมคะท่านบอกว่าถ้าถามถึงความประสบความสำเร็จของท่านน่ะในชีวิตอะท่านจะรู้สึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จเมื่อลูกน้องของเราคนในทีมของเราที่เราทำงานด้วยกันเราได้สั่งสอนถ่ายทอดแชร์ลิงประสบการณ์ความรู้ต่างๆให้กับน้องแล้วน้องเขาไปเติบโตได้
อืม
น้องเขาไปต่อได้อะนี่คือพลังใจให้กับพี่ๆเลยนะเป็น motivation เป็น inspiration ให้กับ leader
ครับ
เพราะเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำแล้วน้องเอาไปต่อยอดได้อะ
ครับ
จนน้องเข้มแข็งขึ้นน้องมีพลังมากขึ้นน้องตัวใหญ่ขึ้นน้องสามารถแบกรับความรับผิดชอบหรือตำแหน่งที่สูงขึ้นมาจากเดิมได้แล้วน้องก็เหมือนเป็นต้นไม้ที่เติบโต
อืม ว้าว
นี่คือความภูมิใจของพี่ๆหรือคนที่เป็นหัวหน้างาน
อื
นี่คือพลังใจอย่างหนึ่งเลยค่ะ
ครับผม
เนาะ แล้วที่สำคัญคือน้องเขาจะหันกลับมามองว่า เฮ้ย พี่นี่แหละคือ role model ของเขา
อืม ใช่
เนาะ
ๆ ๆที่เราได้พูดกันไปตอนต้นรายการเนาะอาจารย์เนาะ
นั้น ใช่ ใช่แต่ละคนสามารถเป็น role model ให้แก่กันและกันได้
ว้าว
แล้วมันก็จะสร้างสังคมที่ดีเนาะ มันไม่ใช่แค่เฉพาะองค์กรเนาะ อาจารย์อยากเชิญชวนทั้งชุมชนด้วยซ้ำ ทั้งอะไร หมู่บ้านเนาะ
อืม
ตำบลอำเภอ
อืม
จังหวัด ประเทศไทย แล้วขยายต่อไปถึงนานาชาติด้วย
ครับผม
เพราะจริงๆแล้วพลังความคิดตรงนี้มันคือคิดได้ฟรีๆเนาะ แล้วก็ทำได้ฟรีๆเหมือนกัน
อืม
แต่อาจจะลงทุนลงแรงนิดนึง ใช้เวลานิดนึง อาจจะบางโครงการก็ต้องใช้กำลังทรัพย์กำลังปัจจัย
อืม
แต่ขอให้เราเริ่มต้นทำ
โอ้ น่ารักมากเลยนะครับ ตรงนี้สะท้อนให้เห็นถึงเรื่องราวนะครับที่เรากำลังให้ความสนใจในปัจจุบันนี้นั่นก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม บางครั้งเราจะนึกถึงต้นไม้ใบหญ้า คัดแยกขยะรีไซเคิลไม่รีไซเคิล แต่ถ้าเราพิจารณาให้ลึกลงไปว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็มีคนอยู่ในนั้นด้วย และเราเองก็เป็นสิ่งแวดล้อมของผู้คนเหล่านั้น เพราะฉะนั้นการเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับกันและกันเนี่ยก็จะเป็นพลังใจที่จะก้าวไปต่อได้ และในวันหนึ่งเขาเป็นพลังใจให้กับเราเนาะ และเชื่อมั่นว่าเราเองก็จะเป็นพลังใจให้กับน้องๆรุ่นถัดๆไปเช่นกันเหมือนกัน
อืม
ว้าว ดีจังเลยครับ episode นี้นะครับอาจารย์ปุ๋ยมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายไว้ให้กับคุณผู้ฟังไหมครับ
อืม
สำหรับการมีกำลังใจที่จะก้าวไปต่อ และที่สำคัญช่วงเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักใกล้วาเลนไทน์ละนะครับ
อืม อืม
มีเคล็ดลับหรือว่ามีสิ่งดีๆที่จะอยากฝากผู้ฟังไว้ไหมครับว่าจะสร้างเสริมกำลังใจให้มีพลังก้าวไปต่อยังไง เชิญเลยครับอาจารย์ครับ
มัน มันมีว่า เอ่อ ที่เรื่องเล่าเนาะ บอกคนชอบเดินทางไปเที่ยวนู่นนี่ไปป่าเขาลำเนาไพรไปน้ำตก
อืม
ไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวรอบโลก
ครับ
เพื่อแบบ อืม อยากไปเที่ยวแล้วมีความสุข แต่บางคนก็กลับมา โอ๊ย เหนื่อยเหลือเกิน
อืม
ภาระก็ยังมีกลับมาซักผ้าอีก อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วฉันก็ลางานไปตั้งหลายวันกลับมากองพะเนินเทินทึกเลยงานที่ออฟฟิศต้องเคลียร์อีก
ครับ
จริงๆแล้วบางคนแสวงหาพลังข้างนอก
อืม
แต่จริงๆเราสามารถเสริมสร้างพลังใจของเราได้ด้วยตัวของเราเอง
อ๋อครับผม
อ่ากลับมาโฟกัสที่ตัวเอง อยู่กับตัวเอง บางคนก็อาจจะใช้ศาสตร์ใช้วิธีเรื่องการนั่งสมาธิ
นั่งสมาธิ ซึ่งคนไทยมีของดีอยู่แล้วมีของดีของนี้อยู่แล้วครับ
อืม ก็คุ้นเออใช่คุ้นเคยเนาะอาจจะมาเติมเต็มพลังใจ พลังบวกให้กับตัวเอง ถ้าเป็นไปได้เนาะ ตอนนี้ถ้าถามของอาจารย์ที่ New Year Resolution น่ะ นอกจากโฟกัสเรื่องสุขภาพกายแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์อยากจะโฟกัสตัวเองคือว่า พยายามดึงตัวเองให้กลับมาอยู่กับตัวของเรา
ครับ
be present แล้วก็อยู่กับตัวเราโฟกัสที่ตัวเราเองอะ
อืม
อยากจะลองทำว่าทุกหนึ่งชั่วโมงเนาะ อาจจะขอเวลาสักหนึ่งนาที
อืม ครับอาจารย์
มาหยุดนิ่งสงบกับตัวเองดีแล้วมาโฟกัสเนาะ แล้วตะกี้เอ๊ะเรากำลังทำอะไรอยู่ อาจารย์เคยไปดูงานของโรงเรียนที่เวียดนามค่ะ
ครับ
เขาจะใช้ ring the bell อะนะ bell ring พอพอทุกชั่วโมงปุ๊บใครทำกิจกรรมอะไรต้องหยุด
อ้อ ครับ
ยี่สิบวินาที
อืม ว้าวดีจังเลย
หยุดทุกกิจกรรมเลย
ครับ
ทั้งครูทั้งนักเรียนนะคะหยุดเล่นหยุดพูดคุยกับเพื่อน
อืม
ก็มาอยู่กับตัวเอง ยี่สิบ นาที
อืม
ซึ่งอาจารย์ว่าเออก็ดีนะ ตอนแรกๆไปก็เผลอบางทีเราคุยงานเราประชุมกันเนาะ
ครับๆคุยต่อ
พอเสียงเบลดังเราก็ยังพูดอยู่ ปรากฏเพื่อนเวียดนามก็นั่งหลับตาเลย
อ๋อ
เขาหยุดเลยค่ะ
โอ้ดีจังเลยนะครับ
เอออาจารย์ก็เลยคิดว่าเนี่ยปีนี้อาจารย์จะพยายามเนาะทุกหนึ่งชั่วโมง
ครับ
กลับมาโฟกัสกับตัวเอง ดึงสติกลับมา บางทีตอนนั้นเราอาจจะกำลังเครียดก็ได้ หรือคิดงานหรือกำลังกังวลหรือบางทีอาจจะเริ่มขุ่นๆนิดนะเริ่มหงุดหงิดเออกลับมาอยู่กับตัวเองเนี่ยก็เลยตั้งใจว่าเนี่ยวิธีการสร้างเสริมพลังใจกับเรา
อืม ครับ
เราจะได้ไปต่อได้ แล้วก็ทำให้วันนั้นเรามี energy บวกตลอดเวลา
อา แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ มีวิธีการเสริมสร้างกำลังใจอย่างไรบ้าง พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ YouTube ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เนื้อหาดีๆของ Give Me Five Podcast นะครับ จะยังมีให้ฟังตลอดทั้งปีเลยนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองพันยี่สิบห้า ของเรา ส่วน episode ถัดไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น มาติดตามรับฟังกันได้ใน episode ถัดไปนะครับ วันนี้โต้งอาจารย์ปุ๋ยและทีมงาน Give Me Five Podcast ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
ขอบคุณค่ะ ไปเติมพลังกันนะคะ